สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Guiding Light by Joe ครับ วันนี้เราจะมา Pick a Card กันนะครับ เราจะมา Pick a Card กันในหัวข้อที่ว่า เขาเงียบไปเพราะอะไร ยังคิดถึงกันอยู่ไหม มีไพ่3กองให้เลือกเช่นเคยนะครับ มีไพ่กองรถแวนครับ กองกล้องถ่ายรูปครับ และก็กองกระเป๋าเดินทางครับ ให้เวลาเลือก 5 วินาทีครับ โอเคครับ ถ้าเลือกได้แล้วไปเริ่มกันเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับ กับหัวข้อที่ว่าเขาเงียบไปเพราะอะไร ยังคิดถึงกันอยู่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับ ผมคิดว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่ นี้นะครับ หรือแบบว่ากำลัง ศึกษากันอยู่เนี่ยนะครับผมคิดว่าที่เขาเงียบไปเขาหายไปอ่ะเขาดูเหมือนว่าเขาจะไปทำอะไรในสิ่งที่เขาโฟกัสสนใจนะครับผม เขาเงียบไปจริงๆด้วยนะครับผม ผมว่าจริงๆเขาก็ดูเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วด้วยนะครับผมพูดน้อยพูดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็เขามีมุมส่วนตัว เขาค่อนข้างมีแบบมีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะครับผมเขาเป็นคนแบบว่า ชอบที่จะให้เวลาแล้วก็ศึกษากับสิ่งที่เขาอยากรู้สนใจนะครับผมเขาดูมีความ สนใจอะไรหลายๆอย่างมาก แล้วก็เขาดูที่จะแบบเหมือน ไปโฟกัสแล้วก็อยู่กับเรื่องนั้นได้นานๆมากเลยนะครับผมเขาเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวนะครับผมใช่เลยเขาพยายามที่จะ บริหารจัดการจัดสรร อะไรบางอย่างอยู่นะครับผมเหมือนเขามีภาระหลายอย่างแต่เขาพยายามที่จะเหมือน balance จัดการจัดสรรปัญหาส่วนตัวของเขาอยู่นะครับเขาเป็นคนดูที่จะมีเป้าหมายนะครับผม ผมว่าที่เขาเงียบไปเขาดูไปโฟกัสกับตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองสนใจนะครับผม แล้วเขายังคิดถึงกันอยู่ไหมนะครับผมคิดว่าเขามีคิดถึงคุณนะครับผมเขาเหมือนแบบว่าคิดถึงแต่ไม่อยากแสดงออกโอ้ผมว่าเขาดูมีความเครียดความกังวลใจหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับมันรู้สึกแบบเหมือนเขารู้สึกว่าตัวเขาเองไม่พร้อม เขาดูเครียดทางด้านการเงินด้วยนะครับผมเขารู้สึกว่าเขาดูเหมือนไม่พร้อมแล้วถ้าแบบ เหมือน support คุณไม่ได้ support ใครไม่ได้เขารู้สึกเหมือนไม่สบายใจเขาเหมือนรู้สึกแบบมัน เขาอยากทำให้ดีกว่านี้แบบนี้นะครับเขาก็เลยเลือกที่จะแบบ เงียบเลยนะครับผมโอ้เหมือนเขาทำอะไรมากไม่ได้ดังอย่างที่ใจเขาหวังนะครับเขาก็เลยกลายเป็นความเครียดแล้วก็กดดันตัวเองนะครับผมแล้วก็เงียบเลยแล้วก็ตอนนี้ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงครับยังแอบมองแอบส่องอยู่นะถึงเงียบไปแต่ก็แบบเหมือนใจคิดถึงตลอดเลยแต่ว่ามันเขารู้สึกเขาไม่พร้อมยังไง ยังไงอยู่เหมือนกันนะครับผมเขาอยากจะไปปั้นตัวเองไปทำตัวเองไปเรียนรู้ไปเติบโตไปสร้างตัวมาให้แบบพร้อมเขาอยากพร้อมเขาอยากแบบ cover ได้ดูแลคุณได้แบบนี้นะครับเขาดูมีความในใจเขาดูมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากเลยนะครับผมพอเขาทำไม่ได้ดั่งใจเขาเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนไม่กล้า action ไม่กล้าทำอะไรเลยเก็บตัวแล้วก็พยายามแบบเหมือน สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่พยายามปรับปรุงตัวเองแล้วก็หาหนทางในทางที่จะดีขึ้นเขาไปเรียนรู้กับอะไรแบบนี้นะครับผมโอ้ชีวิตเขาก็เลยเหมือนแบบ อยู่กับสิ่งที่ศึกษาแล้วก็สนใจนะครับผม ใช่เลยนะถึงเขาจะเงียบไปเขาก็ดูคิดถึงคุณนะครับผม แต่ภาระในใจเขามันเยอะมากเลยเขาตอนนี้คงต้องให้เขาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาของตัวเขาเองก่อนนะครับผมโอ้ใช่เลยนะ ยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกล้องถ่ายรูปนะครับกับหัวข้อที่ว่าเขาเงียบไปเพราะอะไรยังคิดถึงกันอยู่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองกล้องถ่ายรูปนะครับผมคิดว่าคนที่คุณคุยด้วยกำลังศึกษาอยู่นี้เนี่ยเขาเงียบไปเพราะอะไรผมรู้สึกว่าเขาดูจะไปใช้ชีวิตของตัวเองอยู่นะครับผมเขาไปใช้ชีวิตไปดูแลตัวเองไปแบบเหมือนช้อปปิ้งท่องเที่ยวหรือแบบไปใช้ชีวิตในแบบไลฟ์สไตล์ที่เขาเป็นเลยนะครับผมเขาก็ดูมีความแบบ สนุกกับการใช้ชีวิตของเขาอยู่นะครับผมแต่เขาก็จะมีเรื่องหนึ่งที่เขาเครียดเขาก็คือรู้สึกจะเป็นเรื่องแบบพวก รายจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆแบบนี้นะครับเขาก็ยังมีความกังวลมีความเครียดอยู่นะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็เหมือนไป enjoy กับชีวิตอยู่เหมือนกันนะครับผมโอ้เขาก็ดูแบบเหมือนเป็นคนเจ้าสังคมเจ้าเสน่ห์ด้วยนะครับผมเขาก็เลยเหมือนมีปาร์ตี้ hang out หรือมีเพื่อนหลายๆกลุ่มอย่างเงี้ยฮะเขาก็ดูไม่ค่อยว่างเลยนะครับผมดูแบบว่ามี activity ตลอดเลยแบบนี้นะครับผม แล้วเขายังคิดถึงกันอยู่ไหมผมคิดว่า คือเขาก็คิดถึงคุณอยู่นะครับผมแต่ว่าเขาดูมีสิ่งอะไรที่เขา สนใจเยอะไปหมดเลยนะฮะเขาดูมีสิ่ง บางอย่างที่เขาสนใจคือเขาหมกมุ่นแล้วก็ใช้เวลากับสิ่งสิ่งนั้นนานมากเลยนะครับผมเขาอยู่กับตรงนั้นนานแบบละเอียดพิจารณาถี่ถ้วนแบบนี้เลยนะครับผมโอ้ใช่ครับเหมือนเขาพยายามที่จะทำอะไรบางอย่าง พัฒนาตัวเองพัฒนา skill หรือกำลังอยากจะทำธุรกิจของตัวเองหรือหุ้นอะไรกับเพื่อนสักอย่างหนึ่งนะครับผมเขาดูกำลังใช้เวลากับตรงนี้เยอะมากกับการงานการวางแผน กับกลุ่มของเขากับเพื่อนของเขา แบบนี้แหละครับเขากำลังแบบเหมือน เตรียมรับมือกับปัญหาหลายๆอย่างที่มันกำลังจะแบบว่าเข้ามาแบบนี้นะครับผมเขาดูใช้เวลาให้เวลากับตรงนี้เยอะมากๆเลยนะครับผมแต่เขาก็มีแอบมาคิดถึงคุณบ้างเหมือนกันนะแต่ว่าสิ่งพวกนี้มันก็จะ เหมือนแบบพอเขาหันไปมองงานมอง การวางแผนอะไรต่างๆคือเขาแทบจะลืมทุกอย่างหมดเลยเพราะว่าเหมือนเขาโฟกัสมากจริงๆนะครับผมโอ้ใช่เลยนะมันดูแบบว่า เนี่ยเขามีสิ่งที่ทำเยอะมากๆเลยใช่ครับผม ใช่แล้วนะ อาจจะดูคิดถึงน้อยหน่อยอ่ะแต่ว่ามันก็มีบ้างนะครับยังมีบ้างอยู่นะแต่ว่าก็เนี่ยนะครับเพราะว่าธุระเขาเยอะมากแล้วก็ แผนอะไรอยู่ในหัวเขาเยอะมากเลยครับเขากำลังจะแบบเหมือนอยากเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งเขาอยากจะทำชีวิตเขาให้มันแบบ เหมือนโตขึ้นไปอีกขั้นสำเร็จขึ้นไปอีกขั้นอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เลยให้เวลากับตรงนี้มากเลยนะครับผม ครับผมยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับกับหัวข้อที่ว่าเขาเงียบไปเพราะอะไร ยังคิดถึงกันอยู่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับผมว่าคนที่คุณคุยอยู่หรือกำลังทำความรู้จักหรือแบบทำความรู้จักกันอยู่เนี่ยนะครับผมคิดว่าเขาคนนี้ดูมีเรื่องให้จัดการ แบบมาแบบสูสีกันสองเรื่องเลยไงครับผมมันเป็นเรื่องทั้งเรื่องหลักเรื่องรองมาพร้อมๆกันเขาดูเป็นคนที่แบบเหมือน มีธุระหรือมี งานที่จะต้องแก้ปัญหา สองงานสามงานไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมโอ้ใช่เขาดูที่จะโฟกัสแล้วก็เครียดจริงจังอยู่กับสิ่งนี้อยู่นะครับผมเขากำลังลุ้นว่ามันจะออกมาดีแค่ไหนมันจะมีปัญหาอะไรไหมเพราะว่าเขาเหมือนเขาทำอยู่แล้วเขากำลัง เหมือนพิจารณาแก้ปัญหาเหล่านี้อยู่นะครับผมเขาดูโฟกัสกับสิ่งกับงานกับผลลัพธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี้ยครับผม เขาก็ดูเหมือน มีความเครียดการความกังวลหลายๆอย่างเลยนะครับผมเขาดูไปโฟกัสกับงานกับธุระของเขานะครับผมที่เขาหายไปนะ แล้วเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมนะคือผมรู้สึกว่าเขามีความคิดถึงแต่เป็นการคิดถึงแบบ เหมือนเขาแบบ ทำใจ ยอมรับว่าเขาได้แค่คิดถึงได้แค่นี้แบบนี้นะครับโอ้ ผมไม่แน่ใจว่าคุณกับเขามีปัญหาอะไรกันไหมหรือมีเรื่องที่งอนอะไรกันอยู่หรือเปล่าแต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเขาก็มีความรู้สึกคิดถึงแต่เขาก็รู้สึกว่าภาระเขามีเขายังต้องทำสิ่งนี้อยู่เขาทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เขาก็แค่เหมือน ได้แต่คิดถึงเงียบๆอยู่คนเดียวนะครับผมแล้วก็ไปวุ่นอยู่กับธุระแล้วก็การแก้ปัญหาของเขาเหมือนเดิมนะครับผมโอ้ ใช่เลยนะเขายังคิดถึงนะแต่ถามว่าเขามีคนเข้ามา พูดคุยอะไรไหมก็ตอบว่ามีนะครับผมเขาก็ดูเป็นคนที่แบบดูดีคนหนึ่งเลยนะครับผมเขาก็มีคนเข้ามาพูดคุยกับเขาบ้างเขาก็พูดคุยตอบนะครับแต่เขาก็ยังไม่ได้ดูโฟกัสอะไรกับใครเป็นพิเศษเลยนะครับผมเขาให้ priority เรื่องงานเรื่องธุระของเขาเป็นสำคัญงานในที่นี้อาจจะเป็นแบบเป็นงานที่เป็นของเขาเองอาจจะเป็น งานเสริมงานรองหรือธุรกิจอะไรที่เขากำลังทำอยู่กำลังปั้นอยู่แบบนี้ครับผมเขาโฟกัสกับตรงนี้เขาโฟกัสกับ อนาคตนะครับผมเขาอยากมีอนาคตที่ดีเขาอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ perfect มีแบบเงินเยอะๆแบบนี้ครับอยากจะดูแล support ครอบครัวได้แบบนี้นะครับผมเขาก็เลยเหมือนแบบคิดถึงด้วยแต่ภาระมีก็เหมือนได้แต่คิดถึงคนเดียวได้แต่มองความคิดถึงแล้วก็ต้องกลับมาโฟกัสปัญหาของเขาแบบนี้นะครับผมโอ้ใช่นะ เขามีความคิดถึงแบบที่ต้องกดตัวเองไว้อะโอ้เขาทำได้เท่านี้แบบนี้นะครับผมใช่เลยเขาคิดถึง ถามว่าเขาอยากได้กำลังใจไหมเขาก็อยากได้นะครับผมเขาแบบเขาไม่อยากให้แบบ ความรู้สึกนี้มันบั่นทอนนะแต่ว่าเขาคิดว่าเขาทำได้เท่านี้แบบนี้นะครับผมใช่เลย ยังไงคุณลอง ทักทายถามไถ่เขาดูสักหน่อยก็ได้นะครับลองดู action เขาว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ถามว่าเขาแอบคิดถึงคุณไหมมีแอบคิดถึงนะครับผม ครับยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ถ้าคลิปนี้ช่วยไกด์ให้คุณเห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ